พาไปเบิ่งบรรยากาศวันเด็ก อยู่โรงเรียนสามพร้าว อยู่บ้านสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มื้อนี้ก็เป็นวันเด็ก เบิ่งบรรยากาศของเด็กๆ วันเด็กแห่งชาตินะครับ นี่ก็เป็นสนามฟุตบอลสนามกีฬาอยู่ลานสนามโรงเรียน ต้นโพธิ์ต้นนี้ก็หลายปี โอ้ยหลายหลายร้อยหลายพันปีแล้วแค่เขาสมัยเป็นเด็กน้อยก็เคยเห็นอยู่ต้นโพธิ์ต้นนี้ เดี๋ยวสิพาเข้าไปย่างเบิ่งพู้นละ ในบริเวณวันเพิ่นสิ จัดประกวดเต้นโชว์ของนักเรียน
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนครับ อันนี้ซ้อมนะครับซ้อมเฉยๆครับ
ทดสอบก่อนนะคะทดสอบ
ทดสอบครับผม เออ
빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 수평을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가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 리 링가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 리 소리 소리 잡고 모두 함께 즐겁게 뛰어봅시다. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 수평을 치면서 노래를 부르며.
กำลัง จัดเตรียมนะคะจัดเวทีให้นักเรียนอยู่นะคะเด็กๆจะได้แสดงให้ผู้ปกครองเห็นนะคะได้ชัดเจนครบทุกคนนะคะ
ส่วนพี่ป สามนะคะมา standby หน้าเวทีได้เลยนะคะ พี่ป สี่กับพี่ป ห้าและป หกนะคะให้ไปรับประทานอาหารรอได้ค่ะ
ปสองทับสามนะคะถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณบอกคุณครูได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้องๆปสองทับสามก็พร้อมที่จะเริ่มกิจกรรมแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังการแสดงชุดสาวอีสานคนงามกับผู้บ่าวเกาหลีได้แล้วค่ะ